เมื่อกี้เราคิดกันว่าจะซื้ออะไรก็ได้นะในงบ20 บาท เลี้ยวอะไร นี่ดูราคา ไม่มีใครนำเลยเหรอทำไมตากล้องต้องนำตากล้องต้องตาม ดีไหมเนี่ยอีตา
ปูปลาวะเฮ้ยเอาไปเล่นกันเปล่า
เฮ้ย
อะไรนะ
ไหนวะ นี่น้ำเต้าปูปลา โดนนะ <laughs> เจอของจริง
อยากกินอันนู้นน่ะ
เบอร์
อีกมีตัวอะไร ลูกหมาหรอก
เราจะซื้ออะไรให้ถูกที่สุด
มีจ้า
ผม นี่เราได้มาแล้วบนเรือเจอกันบนเรือ นิว20โอ้ยจะดุ้งทั้งตลาดเลย โอ้ยวันนี้อีกจะเป็นเจไดสั่งอะไรก็ได้สั่งเลย
เจ้าอย่าถ่ายรูปค่ะ เจ้าอย่าถ่ายรูปค่ะเจ้าต้องให้เบอร์ค่ะ เจ้าต้องให้เบอร์ค่ะ เจ้าจะส่งโทรศัพท์มาให้ค่ะเจ้าจะส่งโทรศัพท์มาให้ค่ะ
เจ้าจงเลิกฟังเพลง หยุดหยุด
เจ้า จงถอดหูฟังเจ้าจงถอดหูฟัง
บอกไปเลยว่าโอ้ยกากอันนู้นละอุ้ยอุ้ย
เออจ้า
ทำไมอ่ะ ทำอะไรอีก3 2 1โอ้ย
แม่สาวน้อย
สาวน้อยนี่เป็นไง
ถาม
อีกสาวน้อยนี่เป็นไง
นี่อยากเห็นไหมสาวน้อย
สาวมากอ่ะ
เขย่าดาบไงจะเก็บมันเก็บไม่ลงไง
กดลงไว้กดลงไว้ โอ้เสร็จแล้ว
ขวามือก็จะเจอรถถังหนึ่งคัน
ไม่รู้ก็อธิบายไปเลยค่ะ
จะเป็นเรือนะคะเป็นเรือที่เก็บเอาไว้นะคะ
หน้าแทนที่ผ้าคลุมนะครับเป็นรถถังนะ
ค่ะ
โอ้
อะไร
ว่าเลยสุกีนะคะ
ถ้าวาสุกีข้ามไปก็จะไปเป็นโรงเรียนเก่ากูนะคะ
แล้วก็มาเจอวัดนราธิวาสนะฮะน่าอยู่ตรงด้านซ้ายมือมาหน่อย
มันบอกว่านาราธิวาสนารา
ราชาธิวาส
ราชาธิวาส
ราชาเว้ย
อ๋อตอนแรก
ทำอ่านใหม่วัดราชาธิวาสวิหาร
เฮ้ย เรานั่งแป๊บเดียวเราถึงนาราธิวาสแล้วนะเว้ย
ใช่ตอนเราอยู่ภาคใต้แล้วนะฮะ
โอ้เราอยู่ภาคใต้แล้วครับวัดนาราธิวาส
ตอนนี้ หมูเดียว
เด็ด
หมูเดียวหมูเดียว หมูเดียว หมูเดียว
เสียงกองรับดังกระดานเหล่าชายชางกันปกปักไปนะพี่ให้ยามรบก็เลยพี่ไม่มีช้างขี่ไล่จับตะกแตนตกดึกตอนนั้นเสียวดังคิดถึงยอดรักที่งามวิไลขับออกสบายหัดใจลุกขึ้นมาสาวอันดับขัดขัดขัดเฮ้
ใครสนใจถ่ายชีวิตโคกระบือนะโทรมาเบอร์นี้ เบอร์นี้ นี่ดูหน้าซึมเศร้าไม่มีใครมาถ่ายเลยนะติดต่อมาเบอร์นี้นะเราเป็นสปอนเซอร์ให้เรื่องทำบุญนะ โทรมาเบอร์นี้นะถ่ายชีวิตโคกระบือ โอเคเยอะแยะเผือกโคขาวด้วยไปมากับ ตอนนี้เป็นเราไปทำบุญ
มึงเลี้ยงสัตว์บนไอ้บ้าน
และนี่
คอนโดไอ้บ้านเนี่ย
คือช่วงทำบุญนะทั้งที่ผมไม่ได้เป็นคนจ่ายตังค์ ไปนั่งไป
ปกติถ้าบ่อใหญ่กว่านี้มันก็ตัวใหญ่กว่านี้
พูดตรงนี้เลยริมมันจะได้ถ่าย
กู
ตรงนี้เลย
มากูจับให้ ให้เดินกูจับมาแล้วมาปลาไหลกูกลัวที่ไหน
ตรงนี้ดิ
เฮียปลาไหลกูจะรอดไหมเนี่ย ปลาไหลกูจะรอดไหม
ให้ครอบครัวด้วยเถิน
น็อกแล้วเนี่ย
อย่าไปจับมัน
ตาย
ตายแล้วเหรอยังไม่ตายไม่ตายยังรีบปล่อยรีบปล่อย ไปเปล่าวะจะไปจะรอดไหม
ตาย
ตายรอดหรอน็อกแล้ววะ
ไอ้เฟื่องก็เมื่อกี้มึงปล่อยลงไปอะหลังมันกระแทกบันได
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วมึงบ้า
เป็นพ่อมึงอะเมื่อกี้มันไม่ได้เป็น
ไม่ต้องมาพูด เดี๋ยวเราพาไปเลี้ยง
เฮ้ย
เทไปอ่ะ
มึงอะมาเทมึงท้องเลยมึงอะ
แกสัตว์
ปลาไหลกูไปไหนแล้ววะ
น่าสงสาร ปลาไหลจม
แล้วก็กระแทกแล้วก็หาย โอ้ยหายเร็วมากเลย
ใจตะโกน
มา3 2 1
สำหรับวันนี้นะฮะ
ใจมันร้องตะโกนเอ้ยใจมันเจ็บใจมันปวดใจมันหลวดใจมัน
ไปเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับ
ไซโยนาระครับไซโยนาระ
สวัสดีครับไซโยนาระบ๊ายบาย
窓を開けて小さくつぶやいた How are you 誰もいない部屋で一人 Morning 朝が来たよ土砂降りの朝が Tick tock 私のネジを誰か。